สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นมัมมี่นะครับเป็นด่านใหม่นะครับสำหรับเซิร์ฟจีน ลุยเลยดีกว่าสำหรับปืนที่ผมเล่นนะครับ เล่น EX เลย <laughs> แอบในนี้แล้วกัน ยังไม่รู้จะแอบตรงไหนนะครับอยู่คนเดียวจะรอดไหมเนี่ย อุ้ย หายแล้วเพื่อนตาย อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา ถอยไปเลย ลูกไปลูก อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา บอกแล้ว อย่าเข้ามา ถอยไป อยู่คนเดียวด้วยดิประเด็น เพื่อนเข้ามาแล้วเพื่อน ช่วยยิง ยิงไม่ทะลุอีก เร็วๆเพื่อน ช่วยยิง ช่วยยิง สวยงาม มีเพื่อนแล้วครับ เข้ามาเลยเฮ้ย นั่นหน้าจอสั่น อย่า เฮ้ย สั่นนานจังวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย หน้าจอสั่น โอ้ย ร้ายกาจมากครับ หายสั่นละ บังอาจ บังอาจ เอ้ย ลูกหมด บอกเลยไม่มีใครเข้ามาได้หรอก มีเก่าระเบิดอยู่ตรงนี้ <laughs> เอาแม่งหายตัว เข้ามาเซ เข้ามาเซ นี่ โดนระเบิดไป เพื่อน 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 เพื่อนมันเยอะ เพื่อนมันเยอะ เยอะจริง เยอะจริง เพื่อน เปลี่ยนลูกก่อนเพื่อน เออ ดีมาก ดีมาก เยอะ เยอะ เข้ามาเซ ตาย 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 เพื่อน มันเข้ามาแล้วเพื่อน ยิง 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 กระหน่ำ กระหน่ำยิง เอาให้มันตาย เพื่อนลูกหมดเพื่อน ยิงไปก่อนเพื่อน เพื่อน <laughs> เฮ้ยเพื่อนกระสุนหมด เอ้ยโดนดูด โดนดูด เพื่อน ผมมีตัวใหม่ เฮ้ยโดนดูด เพื่อน เพื่อน ช่วยด้วย โอ้โห แม่งไร้กาจมาก เอ้ย เป็นเลยอะ เพื่อน ตายไปเลย อยู่แถวไหนถึงจะปลอดภัยเนี่ย อยู่ตรงนี้แหละ น่าจะปลอดภัยสุดละ มั้ง โอเค มีเพื่อนอยู่ ตรงนี้คนหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย เพื่อนหลัง หลัง หลัง ตาย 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 สาช่วยเนี่ย โอเค โอ้ย ตรงนี้มัมมี่เยอะ ตอนระเบิดไป ตูม เอ้า มัมมี่เข้าไปเฉย ปาแฟด ปาแฟด เฮ้ย เพื่อนตาย เออ ช่างแม่งเหอะ <laughs> เพื่อนมันไปหาแล้วเพื่อนหลังหลังหลังช่วยยิงอยู่โอเคเฮ้ยเพื่อนหลัง โหยโหยโหย มัวแต่ดูเพื่อนไม่ระวังตัวเองเลย
给你把手枪。
มาแล้วแม่งมาแล้วแม่งมาแล้ว เอ้ยโดดมาไงเนี่ย โอ้ยอย่าคิด อย่าคิดเลย
这个打僵尸他也。
ไม่ขึ้นหรอกไม่ขึ้นมาหรอก เอ้ย เกือบ ชิบหายละชิบหายละ
哎，
ประหยัดกระสุนไว้หน่อยดีกว่า
人在等等我僵尸来的话，你要找到。
เดี๋ยวมันมีเยอะทางขวาทางขวา อย่า กระโดดมามันไม่เนียนเพื่อน โอ้ยเยอะเยอะ ยิงไม่ถูกเลยยิงตัวไหนเนี่ย ข้างล่างก็มีดีนะมันโดดไม่ถึง ต้องโดดทางนี้ทางเดียวนะครับกับทางนู้นทางขวาเอ้ยโดนดูด โอ้ยดีนะมันมีขีดจำกัดเฮ้ยกษัตริย์ฟาโรห์ จ้าโอ้ยเกือบ โดดถึงแล้ว เกือบโดดถึงแล้วอีกนิดนึง มันมาแล้วมันมาแล้ว ทางไหน <laughs> เสียวเสียวเออเอ้ย โอ้ยตกใจมันมาแล้วมันมาแล้วอย่าโดดมานะลูกหมดลูกหมดลูกหมดหล่นไปแล้วเออ เดี๋ยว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 เพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยว โอ้ยเอ็กลูกหมดครับอย่าโดดมานะกลัว รอดแล้วอุ้ยอย่า ศูนย์ศูนย์มิด โอ้ยเกือบตาย
按了，我操！我这病。
อยู่ตรงนี้เดี๋ยวว่า เผื่อจะรอด รอดไหมนะโอ้ยมันมีทางขึ้นสองทางอ่ะ อ๋อมีโอเคมีเพื่อนอยู่ครับ คนละทางเพื่อน อ้าวโอเค โอ้ยปืนแม่งเท่อะ <laughs> เฮ้ยเพื่อนแลกปืนหน่อย แลกปืนหน่อยเพื่อน โอเค สุดยอด วันนี้สามารถคลิกขวาได้นะครับ คลิกขวาคือเปลี่ยนรูปแบบเป็นสีอะไรนะ คือเปลี่ยนรูปแบบเป็นสีแดงนะครับใช่ป่ะ สีแดงเออสีแดงสีแดงกับสีฟ้านะครับ พอคลิกขวาก็เป็นสีฟ้า มันก็สามารถยิงรัวได้แบบนี้ เข้าใจ ไปกระสุนไว้หน่อย <laughs> ไปยิงเล่น คลิกขวาเป็นสีแดงดีกว่าเพราะว่ามันจะแรงๆนะครับ ยิงให้โดนฟึมไม่โดน โอ้โหยิงกากมากเรานี่โดนแล้ว โดนแล้ว แต่ว่ามันยิงช้านะครับมันไปไหนละ ถ้าเป็นสีฟ้านี่จะยิงรัวได้นะครับ เฮ้ยกษัตริย์ฟาโรห์ยิงใส่มัน ยิงใส่มัน ยิงใส่มัน ยิงเข้าไป ยิงอีก ตายยังไม่ตายเหรอ ตายสักทีเถอะเออ ยิงเข้าไป ยิงอีก หลบไม่พ้นหรอก จะขึ้นมาเหรอเอ้ยล่วงล่วงล่วง เกือบล่วงเกือบล่วง โคตรแรงอ่ะปืนเนี้ย ตายเธอ อยู่ไหนวะมองไม่เห็นเลย ตายแล้วมั้งยังไม่ตายเหรอ ส่งเคราะห์ให้ ตายเออ ข้างบนนั้นทำอะไร <laughs> ทำอะไรกัน เอาแม่งหลบได้เว้ย ข้างบนทำอะไรกัน เปลี่ยนเป็นแบบรัวครับ เตรียมพร้อมกระหน่ำ ยิงยิงรัวไปเลย โอเค เวลาจะหมดแล้วไง ยิงยิงรัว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 ลูกหมดครับ
I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back.